เห็นถนนแล้วไหมคะ นี่นะคะถนนเราจะลงไป ตรงโน้นกันนะทุกคน จุดนี้เป็นจุดชมวิว อีกจุดหนึ่งนะคะ ที่พวกเราจอด ข้างล่างสูงมากนะคะ มองลงไปข้างล่างแล้วก็จะเห็นแม่น้ำ King Canyon นะคะ เดี๋ยวนี้จะให้ดูนิดนึงนะคะ นี่คือต้นเซโคยานะคะ ทุกคนที่มันตายแล้วนะ แต่ว่าเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันว่าไปดูความยิ่งใหญ่ว่ามันใหญ่แค่ไหนไปค่ะ นี่คือ Giant Sequoia นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชีวิตติดล้อ in USA นะคะ ตอนนี้นิดกับคุณร็อกกี้อยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ แล้วก็วันนี้พวกเราจะมุ่งหน้าสู่ King Canyon National Park แล้วก็ Sequoia National Park นะคะทุกคน แต่ว่าสองที่นี้เนี่ยด้วยความที่มันอยู่ใกล้กันนะคะ นี่ก็เลยไม่รู้ว่าวันนี้เราจะไปจุดไหนกันก่อนนะคะ ยังไงตามพวกเรามาค่ะว่าพวกเราจะไปทำอะไรที่ King Canyon หรือว่า Sequoia National Park นะคะทุกคน แต่ว่าก่อนไปนิดอยากจะให้เห็นนะคะ เมื่อคืนเราจอดนอนข้างทางนะคะ ตรงนี้นะคะ ถนนนะคะ เดี๋ยวมันจะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาค่อนข้างเยอะนะคะ ช่วงกลางวันนี่คือแบบ ยุ่งเลยอะรถเยอะมากนะคะ ส่วนกลางคืนก็ไม่ค่อยมีนะคะ ตรงนี้ที่เราจอดนอนก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในส่วนของ National Forest นะคะทุกคน แต่ว่าไม่มีใครมารบกวนนะคะ ก็คือไม่มีใครมา เคาะประตูว่าเธอต้องย้ายเธอนอนตรงนี้ไม่ได้ไม่มีนะคะ ตรงนี้ปลอดภัยค่ะทุกคน ไปค่ะทุกคนตามพวกเรามาว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้าง ไปค่ะ จุดที่เรานอนเมื่อคืนนะคะ ทุกคนอยู่ห่างจาก Sequoia National Park ประมาณ 21 ไมล์นะคะ เราจะใช้ถนนเส้นนี้เข้าไปกันนะคะ ไปค่ะ ตอนนี้พวกเราถึงทางเข้า อุทยานแล้วนะคะ เป็นของอุทยาน King Canyon นะทุกคน อันนี้เขาหยุดถามว่าคุณมีแพสหรือเปล่านะ
Park pass?
We do, but we'd like a map.
Sure.
There you go.
Got your senior pass. Here's a map for you.
Yes. โอเคค่ะทุกคนเราเข้ามาในส่วนของอุทยานแห่งชาติแล้วนะคะ เป็นของ King Canyon National Park ค่ะ General Giant Trees on that side right here. เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปหา information ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวหรือว่า Visitor Center กันก่อนนะคะทุกคนที่ทุกๆ National Park จะมีแบบนี้นะคะ แนะนำให้แวะนะคะทุกคนเพราะว่าได้ข้อมูลดีๆนะคะ มีเจ้าหน้าที่มาให้ข้อมูลข้างนอกนะคะ เขาไม่ได้ให้เข้าไปข้างในนะคะทุกคน จุดนี้นะคะทุกคนก็จะมีที่ให้บริการนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับ lodging หรือว่าที่พักนะคะ แล้วก็มี gift shop มีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะคะจุดนี้ แต่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะทุกคนสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะจุดนี้ แล้วก็ที่นี่มี post office ด้วยค่ะ หลังจากที่เราคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ถนนเส้นนี้นะคะ ทุกคนขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ตามแล้วก็จะจอดตามจุดชมวิวต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะไปเดิน trail แถวๆนี้นะคะ แถวๆน้ำตก แล้วก็สนามหญ้าเขาเรียก meadow นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ไอ้ที่เห็นเป็นเสาๆอยู่ข้างถนนแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือช่วงมันเป็นเหมือนกับตัวที่บอกขอบถนนช่วงหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าที่นี่หน้าหนาวหิมะตกเยอะมากนะคะ ก็เลยต้องมีเหมือนกับเวลาเขาแบบใช้เครื่องรถไถหิมะออกจากถนนเนี่ยเขาก็จะเป็นเอาตัวเนี้ยเป็นเกณฑ์ว่าขอบถนนมันอยู่ตรงไหนนะเนี่ยนะคะ เห็นไหมคะไอ้ตัวเนี้ยที่จะพูดถึงนะอันนี้ก็เพิ่งไหม้ไปนะคะ น่าจะไม่กี่ปีนะอันนี้ ไฟไหม้ป่าที่แคลิฟอร์เนียนี่คือบ่อยมากนะทุกคน ดู ใช่หมดเลยนะคะ My goodness, it's really high, babe. ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูงที่ 5,500 นะคะ ทุกคนจากระดับน้ำทะเลนะคะ สูงมาก ให้ดู
I got a hunch you're going to be down there in a minute.
โอ้ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันนะคะ คุณล็อกกี้บอก อุ้ย ตายตายตาย
Wee.
ว้าว it's very high โอ้ย
Oh.
เดี๋ยวเราจะจอดถ่ายรูปจุดนี้นะทุกคน ให้ดูวิวกันอีกรอบนะทุกคน โอ้ย ตายแล้ว เห็นถนนนั้นไหมคะ นี่นะคะ ถนนเราจะลงไปตรงโน้นกันนะทุกคน สูงมากๆ ไปค่ะทุกคน ไปกันต่อนะคะ เพราะว่าวันนี้คงจะทั้งวันนะคะ เพราะว่าเราขับถนนดูวิวเส้นทางนี้นะคะ You wanna push the rock down the hill? Try. Try.
Which one?
Doesn't matter. Really. Okay, try. 1, 2. Ayah.
No, no.
No?
A little too heavy for me.
<laughs> ทุกคนจุดนี้เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่พวกเราจอดข้างล่างสูงมากนะคะ มองลงไปข้างล่างแล้วก็จะเห็นแม่น้ำ King Canyon นะคะ เดี๋ยวนี้จะให้ดูนิดนึงนะคะ โอ้โห สูงจริงๆค่ะทุกคน ดูนะคะ เห็นไหมเอ่ย นั่นคือแม่น้ำนะคะ แล้วก็นี่คือถนนที่จะลงไปข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกันฝั่งทางด้านโน้นเลยนะ ใช้ถนนเส้นนี้ลงไปเลยนะ อยากให้ดูความสูงของมันก่อน แต่ว่ามันสูงแค่ไหน สูงมาก
Monday, another week I can't believe. I'm counting down the minutes till it's Tuesday.
ถนนเส้นนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือเป็นเหวลงไปนะ แล้วก็ถนนนี่ติดเหวเลยนะคะ แล้วก็จะมีจุดชมวิวจุดจอดรถตลอดเส้นทางนะคะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ นู่นนะคะ มุมโน้นก็จะเป็นที่จอดรถชมวิวเหมือนกันนะคะ หรือว่าเขาบอกว่า turn out นะ
Go dive, Saturday we ride, Sunday party, let's call it a perfect weekend. Wednesday, and I can't wait to get away. I'm counting down the minutes till it's Thursday. I'm holding on for one more day. I'm fighting every minute till the weekend, so I can live it up and do it all
Oh, look at the rock is become green. I think it is from erosion, glacier, ice, snow or something. What จุดนี้นะคะ โอ้ดูนะคะ ข้างล่างเป็นแม่น้ำนะคะ ก็คงเป็นแม่น้ำKing River Canyon นะคะ แต่นิดอยากจะให้ดูส่วนนี้ค่ะทุกคน นี่คือหินนะคะ มันเป็นสีเขียวแล้วนะทุกคน ตามความเข้าใจของนิดก็คือน่าจะเกิดการทำปฏิกิริยากับพวกหิมะ พวกน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลามันละลายนะคะ แล้วก็เหมือนกับระยะเวลาด้วยนะ ผ่านไปนานหลายร้อยปีอะไรอย่างงี้นะ ก็เลยกลายเป็นสีเขียวแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จุดนี้ก็คือคุณจะได้เห็นพวกเหยี่ยวพวกนกอะไรอย่างงี้นะคะ ที่เป็นแบบเหยี่ยวพวกนกที่หากินสัตว์อะไรอย่างงี้นะคะ
Lost satellite reception.
What?
Okay.
She lost
I'm okay with that.
GPS หลงทางแล้วค่ะ ไม่มีสัญญาณนะคะทุกคนที่นี่ <laughs> My goodness. เราลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ เห็นแม่น้ำไหมคะ ตอนแรกที่เราเห็นข้างบนนะ เห็นไกลๆตอนนี้ ลงมาถึงข้างล่างแล้วจ้า มันมี trail ขึ้นไปข้างบนด้วยนะคะ เห็น trail ไหมคะ อันนี้ trail นะคะ เราจะไปเดิน trail อีกที่หนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไปดูน้ำตก Rolling River ค่ะทุกคน ทุกคน trail ก็เดินง่ายๆนะคะ เริ่มต้นด้วยกันง่ายๆนะ แต่ไม่รู้ว่าไกลแค่ไหน ถ้า trail แบบนี้นะคะ ถ้าทางเดินแบบนี้ คุณล็อกกี้แกก็จะเดินโอเคหน่อยนะ ได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะทุกคน ได้ยินเสียงน้ำไหม อาจจะไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ไม่มีป้ายบอกนะคะว่าเดินไกลแค่ไหน นั่นไงทุกคนน้ำตกเจอแล้วค่ะ เดินเข้ามานิดเดียวนะคะ น่าจะ point 2เอ้ย 0.2 หรือ 0.3 ไมล์นะคะ เดินใกล้ๆ สบายๆ เลยค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ มีคนลงเล่นน้ำด้วยนะ มีคนโดดน้ำแล้วนะคะ ลงเล่นน้ำกัน Another bus coming. Now what we doing? <laughs> Okay. My gosh. Okay. Cool beans. We here, baby.
Funny, isn't it?
Yeah, it's pretty big. ต้นสน
Yeah.
ใหญ่มากค่ะทุกคน Oh my gosh, right here. I can see it from here. Oh, we already got there. You see the big one right there? Oh, yes.
Don't be cursing.
ถึงแล้วค่ะทุกคน ต้นสนยักษ์นะคะ Here you go.
Walking right in. Fuck 'em.
ถึงแล้วนะคะทุกคนไปค่ะ ไปดูต้นสนยักษ์กันค่ะ ไปดูว่ามันจะยักษ์ใหญ่แค่ไหนนะคะ เขาบอกว่ายักษ์นะคะ ยักษ์ใหญ่ Oh my god. Start from this one. ดูค่ะทุกคนต้นนี้ใหญ่มาก ใหญ่มาก ใหญ่มาก อยากให้เห็นจุดนี้นะคะ ตรงที่เราจอดรถเลยนะคะ เข้ามาที่จอดรถโหตรงนี้ติดติดกันเลยนะคะ ทุกคน 4-5 ต้นตรงนี้นะคะ นี่คือ Giant Sequoia นะคะ นี่นะคะต้นนี้ใหญ่มากค่ะทุกคน อยากจริงๆ อยากจะเข้าไปนะคะ แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าไปนะคะ เขามีรั้วเอาไว้นะ ไปค่ะทุกคน Sequoia Tree นะคะ ทุกคนเป็นต้นสนยักษ์ที่ใหญ่ที่สุดโดยที่แบบโดยน้ำหนักนะคะ ทุกคนน้ำหนักจะใหญ่มากนะคะ ใหญ่ที่สุดในโลกนะ แต่ว่าต้นที่ใหญ่ที่สุดนี้ก็คือ General Sherman นะคะ อยู่ที่ Sequoia National Park นะคะ ทุกคนเราจะไปกันพรุ่งนี้ค่ะ Oh my gosh, look at the one it just lay down there. You can just walk through. ต้นไม้ที่ตายแล้วแล้วก็เดินเข้าไปข้างในได้นะทุกคนไปค่ะ เดินเข้าไปข้างในกัน ต้นไม้ที่ตายแล้วนะทุกคนที่นิดบอกไปข้างต้นนะคะ ตอนนี้กลายเป็นอุโมงค์ให้คนลอดแล้วนะ ด้วยความที่มันใหญ่มากเห็นไหมคะ ไปค่ะทุกคน นี่คือต้นเซโคยานะคะ ทุกคนที่มันตายแล้วนะ แต่ว่าเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันว่าไปดูความยิ่งใหญ่ว่ามันใหญ่แค่ไหนไปค่ะโห look at this ฮัน so big ใหญ่มากเด้อทุกคน ดูนะคะ เขาบอกว่าเขาเลยนะไอ้เปลือกมันนะทุกคนต้นใหญ่ๆแบบนี้นะแบบประมาณ2ฟุตได้2ไม้บรรทัดเลยอะทุกคนแบบเปลือกมันนะ ตายตายใหญ่มากๆเดี๋ยวให้ดูข้างนอกไอ้ต้นไม้นี้ก่อนนะคะทุกคน ต้นไม้อุโมงค์ค่ะทุกคน ใหญ่มาก อันนี้โดนไฟไหม้ไปนะทุกคน เห็นไหมคะ เทรลที่นี่นะคะ เดินสบายมากอย่างที่เห็นข้างหลังเลยนะ เดินสบายๆนะคะ ไปค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นลูปนะคะ น่าจะไม่ไกลมาก ไปค่ะทุกคนไปดู Grand Tree โดนไฟไหม้นะ ขึ้นข้างบนนะ ไปค่ะ คุณล็อกกี้แกไม่ขึ้นไปนะ แกรออยู่ข้างล่าง เดินขึ้นมานิดเดียวค่ะ นี่ไง ตรงนี้นะคะทุกคน ไปค่ะไปดูใกล้ๆ เดินไม่ไกล แกขึ้นมาแล้ว นี่ไงทุกคน โอ้แม่เจ้า ใหญ่มากค่ะ ดูนะคะ ร่องรอยของการไฟไหม้นะคะ แต่ต้นไม้ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้นะคะ เพราะว่าเปลือกของมันนะทุกคน หนามากนะคะ ประมาณ 1-2 ฟุตได้นะ ก็ประมาณ 1-2 ไม้บรรทัดอะทุกคนคิดเอาแล้วกัน นั่นคือเกราะป้องกันของมันนะ ว้าว
It's a big one.
It is big one. เดี๋ยวไปถ่ายรูปจุดนี้กันนะคะ กับต้นไม้สนยักษ์นะ เพราะว่ามันไม่มีรั้วนะคะ น่าจะถ่ายรูปได้ ไปค่ะ ต้นนี้ก็ต้นใหญ่นะคะ แล้วก็เราถ่ายรูปจากต้นนี้นะ เพราะว่ามันไม่มีรั้วกั้นนะคะ ก็น่าจะถ่ายรูปได้ อันนี้คือต้นที่ตายแล้วนะคะ อันนี้เป็นรากมันนะ ดูความใหญ่ ใช่หมดเลยนะคะทุกคน ตรงนี้นะทุกคนเป็นตอไม้ที่ใหญ่มากนะคะ มันมีป้ายบอกนะตอไม้ เส้นผ่าศูนย์กลางนี่ 24 ฟุตเลยนะคะ ตรงนี้มันตายไปแล้วนะ เหลือแต่ตอเห็นไหมคะตรงนี้ ใหญ่มาก นี่ก็อีกต้นขยายมาก ไม่รู้กี่พันปีนะคะเผื่อจะได้ใหญ่ขนาดนี้ทุกคน เขาไม่มีป้ายบอกนะ อายุต้นไม้ และนี่ก็คือ 1 วันของพวกเราที่ King Canyon National Park ที่รัฐ California นะคะ ทุกคนต้นไม้ต้นสนยักษ์ที่ King Canyon National Park ใหญ่มากทุกคน แต่ว่านี่คือยังไม่ใหญ่ที่สุดนะคะ พรุ่งนี้เราจะไปที่ Sequoia National Park ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แต่ยังไงวันนี้นิดต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเรานะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน See you ค่ะ